สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายจันหอมสิพามาเฮ็ดต้มยำปลาจ้ะพี่น้อง ยายจันหอมก็มีปลายายจันหอมล้างเรียบร้อยแล้วล้างน้ำเกลือล้างแป้งอย่างดีปลาปลางามงามพี่น้องยายจันหอมสิให้เบิ่งเนื้อมัน ยายจันหอมล้างแล้วยายจันหอมก็เลย ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้อง ยายจันหอมสิเทให้เบิ่งล้างน้ำเกลือออกร้อนๆทุกคน ล้างน้ำเกลือดีๆ เนื้อปลา เนื้อปลา ยายจันหอมก็มีบักเขือเทศ ยายจันหอมก็สิเตรียมเครื่อง จ้ะยายจันหอมบ่เฮ็ดตอนน้อยเด้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดตอนใหญ่ๆเลย แล้วก็สิมีหัวหอมเนาะหัวหอมใหญ่ บักขามพี่น้องยายจันหอมมันสิใส่บักขามเอา ต้มยำน้ำข้น มื้อนี้ยายจันหอมสิต้มยำน้ำข้นเด้อพี่น้อง ต้มยำน้ำข้น อันยายจันหอมมันไปอันข้างนอกมายายจันหอมแบตเบิดยายจันหอมเลยบ่ได้อัน เลยบ่ได้อันล้างให้พี่น้องเบิ่งก็ใส่เกลือล่ะพี่น้องใส่เกลือแล้วก็ มะขามเปียก ตั้งแต่มีตัดเอาพี่น้องอันค่อย อืมเบิ่งนะ ข่อยก็สิต้ม ข่อยก็สิต้มมะขามก่อนเพราะว่า สิได้ให้มันเปื่อยเพราะว่ายายจันหอมก็บ่เตรียมบ่บ่ได้เตรียมไว้พี่น้อง ขามใส่หม้อเนาะ น้ำอยากหน่อยไปบ่ ยายจันหอมก็หอมหัวใหญ่ นะจ๊ะยายจันหอมก็ ไปซื้อเนื้อมาพี่น้องไปซื้อเนื้อไปซื้อกระดูกอ่อนไปไปแต่เช้าพุ่น ซื้อมาไว้หาเที่ย อันมันอยู่ไกลแหมพี่น้องขี่รถไปกลับสี่ชั่วโมงกว่า เพื่อสิฮอดหม้องเนาะยายจันหอมตาพาไปแต่เช้า เลยบ่ได้อั่นตอบคอมเมนต์ทุกคนเด้อจ้ะ เลยบ่ได้ตอบคอมเมนต์หลายอยู่ ยายจันหอมก็สิค่อยไปเนาะจ้ะเนาะยายจันหอมก็สิค่อยไปตอบให้ยายจันหอมมาแต่มาฮอดเรือน ก็เตรียมเอาของเอาหยังใส่ตู้หยอกตู้เย็นนะจ้ะทุกคน ใส่อัดฟรีซไว้เอามาแยกใส่ถุง ซื้อกระดูกอ่อนซื้อ พวกเนื้อสับพวกเนื้อพวกหยังนี่ล่ะทุกคน หัวหอมใหญ่ยายจันหอมก็สิ ผ่าเลย เปิดแอร์จักหน่อยก่อนทุกคน บักพริกยายจันหอมก็สิใส่แบบ เป็นหน่วยเลยจ้ะเพราะว่าบักพริกนี่ยายจันหอมแช่แข็งไว้ทุกคน ยายจันหอมแช่ช่องฟรีซไว้ ยายจันหอมก็สิใส่ก็สิใส่เลยจ้ะ ใส่เลย แล้วก็หัวหอมหัวหอมยายจันหอมก็หั่นจั่งซี้ ก็มีตะไคร้เนาะตะไคร้เอามาแต่บ้านเฮาพี่น้อง ล้างมาแล้วอย่างดี มาอัดฟรีซไว้ ทุกอย่างก็อัดฟรีซทุกคนทุกอย่างก็อัดฟรีซจ้ะ บ่มีดอกอันแนวที่ว่าบ่ได้อัดฟรีซน่ะนอกจากว่าเราสิเฮ็ดสดสดกินสดสดโลด จั่งซี้นะยายจันหอมก็สิอัดฟรีซไว้มันจั่งได้กินโดน จั่งบักพริกจั่งซี้ยายจันหอมเอามาจั่งซี้ยายจันหอมก็แช่ จั่งข่าจั่งซี้พี่น้องยายจันหอมก็แช่ช่องฟรีซไว้ หนาวเด้อนี่ยายจันหอมเป็นหยังจั่งใส่จั่งซี้หนาวพี่น้องข้างนอกหนาวหนาว ต้มยำน้ำข้นนั่นนะ ต้มยำน้ำข้นพี่น้อง ยายจันหอมก็สิเอาเครื่องใส่ไปเลยเนาะจ้ะ เพราะว่ามะเขือเทศยายจันหอมก็สิใส่ทีหลังมะเขือเทศยายจันหอมใส่ทีหลัง ใส่บักขามให้มันออกให้บักขามมันออกฤทธิ์ก่อนพี่น้อง ปลานี่เราใส่ยามใดก็ได้บัดเราสิกินก็ได้เพราะว่าปลา ปลามันสุกง่ายปลาทะเลพี่น้องปลาอั่น อยู่บ้านเราจะว่าเขาเอิ้นปลาหยังพี่พี่น้องปลาตัวแดงๆแต่ว่าเนื้อมันดีดีทุกคนเนื้อมัน เนื้อมันเนื้อมันนี่ดีดีเบิ่งเบิ่งยายจันหอมใส่เบิ่ง เบิ่งแต่ละตอนพี่น้อง แต่ละตอน นะ ยายจันหอมบ่เฮ็ดตอนน้อยเด้ <laughs> ยายจันหอมเฮ็ดตอนใหญ่ๆโลดจ้ะพี่น้อง ยายจันหอมก็สิเอาเครื่องใส่เลยเนาะจ้ะ น้ำเดือดแล้ว สองตายายก็สิกินปลากันมื้อนี้ บักขามนี่ซื้อมาเราใส่ตู้เย็นไว้ทุกคนมันจั่งค่อยบ่ขึ้นรา ยายจันหอมก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าคันเอาไปตั้งวางไว้ข้างนอกมันก็แห้งเนาะถ้าเราเปิดถุงแล้วมันก็แห้ง เบิ่งหม้อต้มยายจันหอมพุ่นหม้อต้ม ยายจันหอมก็ ก็สิอันปลาปลาเพราะว่าปลาเฮามันเป็นปลาทะเลแม่นบ่พี่น้องมันเป็นปลาทะเล ยายจันหอม ก็สิบ่เอาเกลือใส่ก็สิบ่เอาเกลือใส่หลายเนาะจ้ะก็สิใส่ ยายจันหอมก็ใส่ไก่ก้อนคนอลงไปก้อนหนึ่งค่ะพี่น้องก็ก้อนคนอรสต้มยำเนาะ วันนี้ยายจันหอมก็สิมีพริกเผา ก็สิมีพริกเผาจ้ะพี่น้องมีพริกเผาเนาะ แต่ว่ายายจันหอมต้มยำน้ำข้น ยายจันหอมก็สิขอใส่ นี่จักน้อยเนาะจ้ะ พอให้มีรสชาติทุกคน ถ้าเราต้มลาวๆยายจันหอมบ่ใส่เด้ถ้าเราต้มลาวๆยายจันหอมบ่ใส่ เพราะว่าอันนี้ยายจันหอมใส่พริกเผายายจันหอมเลยใส่ หนาว แต่ว่าไอ้ยายจันหอมก็สิบ่ใส่เดี๋ยวนี้เนาะบัดเรานั่นแล้วพู้นยายจันหอมจั่งสิใส่บัดยามเราสิ ปรุงพู้นล่ะพี่น้องเราต้มน้ำมันต้มให้ซุมนี้ออก ให้มันออกให้มันออกนั่นซะก่อน ยายจันหอมจั่งสิ ปลา พระเอก บัดนี้บัดยามสุดท้ายบัดเราจั่งค่อยเราจั่งค่อยสิเอาเอานมใส่ ยายจันหอมก็สิใส่นมตัวนี้จ้ะทุกคน ใส่ ต้มมันหอมต้มมันนี่ให้มันเดือดๆก่อนเดี๋ยวเราจั่งเราจั่งมาเบิ่งตอนตอนมันเดือดเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นยายจันหอมบ่ <laughs> บัดนี้อันนี้แม่นของพ่อใหญ่เด้ พี่น้องพี่น้องเบิ่งตอนปลาตอนใหญ่อีหลีเด้เบิ่ง ยายจันหอมใส่เบิ่งตอนปลา พู้นน่ะ ตอนเดียวเด้เนี่ยจ้ะทุกคนตอนเดียวใหญ่บ่ ยายจันหอมก็อันนี้สิเฮ็ดให้พ่อใหญ่เด้เนี่ยอันนี้สิเฮ็ดให้พ่อใหญ่ ก็สิเฮ็ดไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะทุกคนเพื่อบ่ให้การ เพื่อบ่ให้การเสียเวลา เอิ้งพี่น้อง อ๋อต้มยำยายจันหอมก็เดือดแล้วยายจันหอมบ่ใส่อันบ่ตำบักบักบักพริกเด้พี่น้องเพราะว่าหยังยายจันหอมย้านอันแต่ยายจันหอมย้านยายจันหอมเผ็ด <laughs> บัดยามนั้นเดี๋ยวมันก็ออกกับน้ำของมันเอง เพราะว่าบักพริกมันอ่อนนะเป็นอันทุกคนบักพริกมันอ่อน เพราะว่าเราอัดช่องฟรีซเนาะยายจันหอมก็สิต้มให้มันนั่นพู้นเดะให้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 หอมให้หยังมันเปื่อยเพราะว่า เพราะว่าปลามันสุกง่ายน่ะจ้ะทุกคนปลามันสุกง่ายยายจันหอมก็ก็บ่ไอ้นั่นจั่งค่อยสิเอาพริกเผาใส่พริกเผานี่เราก็ใส่ทีหลังเนาะทุกคนเราก็ใส่ทีหลัง ใส่ถ้วยแล้วเราก็จั่งค่อยตักปลาใส่เอา เพราะว่าคันมันบ่เหลือคันมันเหลือจั่งซี้เราก็เก็บไว้กินมื้ออื่นได้แหมทุกคนมันมันอากาศมันเย็นถ้าเราใส่นมลงไปมื้ออื่นเช้ามันก็สิเสีย ถ้าเราไปอุ่นนมก็สิจับก้อนพี่น้อง มัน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 นมนมนมข้นนมสดเนาะนมสดมันคือแทนนมสดได้จั่งซี้แหมทุกคนก็สิเฮ็ดให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็สิมีมันฝรั่งน่ะจ้ะพี่น้อง มันฝรั่งพ่อใหญ่มันฝรั่งพ่อใหญ่ยายจันหอมก็สิกิน กินผู้ละแบบทุกคนกินผู้ละอย่างมื้อนี้ยายจันหอมมันมื้อนี้ยายจันหอมไปซื้อของมาไปซื้อกระดูกอ่อน ไปซื้อเนื้อ ไปซื้อเนื้อสับเออไอ้หมูสับ เนื้อสับล่ะพี่น้องซื้อมาอย่างละซื้อกระดูกอ่อนก็ยี่สิบโลซื้อหลายอย่างพี่น้องซื้อหลายอย่าง เพราะว่ามันไปไกลยายจันหอมบ่อยากไปไปดูแหมขี่รถก็สี่ชั่วโมงไปก็สองกลับก็สองอืมมันอยู่ไกลเติบหนึ่งจั่งซี้นะ อันนี้มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ด ได้ปลามาปลาถูกเนี่ยพี่น้องถูกโลละหกสิบโลละหกสิบหนึ่งปลาตัวสีแดงแม่บ้านเราเขาเอิ้นปลาหยังเบิ่งเกล็ดมันทุกคน ของพ่อใหญ่ก็สิใส่ไอ้ก็สิเอาแป้งมาใส่จักหน่อยพอบ่ให้มันติดกระทะน่ะทุกคนแล้วก็เอาไปดาดใส่กระทะแล้วก็ให้เลากินกับมันฝรั่งเห็นบ่ยายจันหอมทานทาให้มาจ้ะทุกคนยายจันหอมก็สิก็สิพริกเผานี่ยายจันหอมก็สิตักใส่ถ้วยเลยจ้ะยามเราก็ตักปลามาใส่โลดเนาะมันบ่ยามเรากินพี่น้องเสียงยายจันหอมอุ่นข้าวยายจันหอมใส่หลายเติบเด้พริกเผาเพราะว่ายายจันหอมมักใส่น้ำมันพอก่อนนี่น้ำปลายายจันหอมก็สิเอาใส่ในนี้เลย ใส่สั่นเอา แต่ว่าคันเฮาใส่ในหม้อเลยแต่ว่าแต่ว่าเฮาแต่แต่ว่าเฮากินบ่เบิด มื้ออื่นเฮาก็เอาแช่ตู้เย็นไว้มื้ออื่นเฮาก็ออกมาอุ่นกินแล้วเฮาก็เฮาอยากได้น้ำใสเฮาอยากได้น้ำข้นเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง แล้วบัดนี้ยายจันหอมก็สิใส่ ตามใจชอบพี่น้องตามใจมัก นี่คือน้ำข้น เป็นข้นแล้วเด้บัดนี้ <laughs> ตะเล่งใส่กันเลยทุกคน ตะเล่งใส่กันเลย <laughs> โอ้ยทั้งเฮ็ดทั้งจับกล้องเนาะทุกคนมันก็เลยบ่ถนัดแหม มาบัดนี้ยายจันหอมสิพาเอาปลาใส่เด้บัดนี้ยายจันหอมสิพาเอาปลาใส่เอาปลาใส่กัน หม้อก็บ่เห็นเด้พี่น้องก็สิบ่เห็นเนาะเบิ่งตอนปลานะคะ ยายหอมก็สิใส่ไปเลย เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆสไตล์ยายจันหอมคือเก่าล่ะทุกคน เร่งไฟก่อน เพราะว่าปลาออกจากตู้เย็นต้องเร่งไฟให้มันร้อนโอ้หม้อใหญ่นำบ่ทันบ่เนาะหั่นนี่ทุกคน กินมื้ออื่นอีกพี่น้องกินมื้ออื่นอีก อันนี้ปลาขึ้นมาเต็มหม้อเบิ่งดูทุกคนเบิ่ง ปลาขึ้นมาเต็มหม้อเลย เฮาเฮ็ดนั่นไว้เรียบร้อย คันเฮาอยากใส่คันเฮาอยากเผ็ดเฮาใส่พริกผงอีกก็ได้ทุกคนเฮาอยากเผ็ดเฮาก็ใส่พริกผงอีกก็ได้เนาะเบิ่ง ง่ายๆสไตล์ยายจันหอม เร่งไฟแล้วก็คนได้พี่น้อง น้ำเดือดพุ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 ดเลย เดือดทุกคนเดือด เดี๋ยวยายจันหอมสิพาตอนตักใส่ถ้วยเนาะ โอเคจ้าเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องจะบัดยายจันหอมสิตักใส่ ถ้วยเด้บัดนี้แล้วแล้วบัดนี้เบิ่งเบิ่งเป็นตากินบ่พี่น้องเบิ่ง ยายจันหอมตักใส่ถ้วย เทิงอันเทิงอันเทิงไทยเทิงจับทุกคนมันก็เลยมันมันก็เลยบ่คัก <laughs> ยายจันหอมใส่เบิ่งนะ เป็นมารวยกุ้ยขวางซะ อันเนื้อปลานี่แข็งดีดีทุกคนเนื้อปลาแข็งดีดี เนื้อปลาแข็ง ป๊าดน้ำข้นนะมันเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง ยายจันหอมก็สิปิดไฟโลดล่ะ เห็นไหม มีหอมมันผักชีโรยจักหน่อยเนาะพี่น้องมันหันบ่มี มันหันบ่มีทุกคน มันหันบ่มี เป็นอันว่าแล้วแล้ว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย มาทุกคนมามาแซ่บๆน้ำยายจันหอมมากมาก ข้าวสวยร้อนๆมาจ้า มามาแซ่บๆกับยายจันหอมจะแซ่บๆมึงยายจันหอมมึง สีสันต้มยำ แต่ว่าคันมีต้นหอมใจหรือยายจันหอมบ่ได้แวะซื้อทุกคนดู อืม บ่ต้องไป อิหยังมากมายทุกคน อืม เบิ่งซ้อนนะ ซ้อนลาวเรามันจั่งสดดี อืม อืม เครื่องบิน เครื่องบินอิหยังแล่นบึ้มๆ ทันได้ตอบคอมเมนต์อยู่พี่น้องเอ้ย อืม ปลาตัวใหญ่กับก้างใหญ่ หม้องซื้อเนื้อถูกมันสิมีอยู่อีกเมืองหนึ่งทุกคน คันซื้อแถวนี้มันก็แพง สมมุติว่าซื้ออยู่นี่ ครึ่งกิโล เก้าสิบจั่งซี้ไปซื้ออยู่พู้นกิโลหนึ่งก็ เก้าสิบเก้าจั่งซี้แหมพี่น้อง แปด โอ้ แปดสิบ เนื้อ เนื้อวัวเนื้อสับ อืม เบิ่งเนื้อปลาพี่น้อง เนื้อปลา แต่ว่าก็ก้างมีก้างใหญ่ พวกก้างบักใหญ่ให้ระวัง แต่ว่ามันก็ดีจั่งหนึ่ง เพราะว่า เพราะก้างใหญ่เราสิได้รู้จัก <laughs> คันก้างน้อยน้อยฝอยฝอยบ่ได้ดอกเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวบ่ต้องมีช้อนกลาง วันนี้จันหอมหนาว ข้างนอกหนาวพี่น้อง หนาว ซดน้ำข้น ส่วนมากคันแม่นยายจันหอมเฮ็ดไอ้ต้มปลาหรือน้ำข้นจั่งซี้ ต้มยำน้ำข้นแม่นบ่พี่น้อง ส่วนมากยายจันหอมก็สิคั่วบัก เอ่อ ทอดบักพริกเนาะ บักพริก อั่น บักพริกแห้งเรานั่นแหม แต่ว่ายายจันหอมอั่นเมื่อยหลายมื้อนี้ ยายจันหอมมาเมื่อยเมื่อยเนาะ อั่น แล้วก็มา อั่น ของ ว่าแม่นห้าสิบกว่ากิโลพี่น้อง ยายจันหอมมาจัดใส่ถุงใส่ถุง หาแต่แล้ว บัดนี้ยายจันหอมก็เลยเมื่อย <laughs> กินแบบง่ายง่ายจั่งซี้นะ จากคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคน ยายจันหอมก็บ่รบกวนโดนจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจยายจันหอมแหน่เด้อจ้า คุณพระรักษาทุกทุกท่านจ้ะ